สวัสดีครับผม www.monsyshop.com ครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ตัวกล้อง Multifunction Clock ครับ อุปกรณ์ที่มีให้ก็จะมีตัวรีโมท ตัว driver ตัวคู่มือ แล้วก็สายชาร์จกับสาย transfer ข้อมูลนะฮะ อันนี้คือตัวกล้อง หน้าเลนส์จะอยู่ตรงนี้เลยครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ ยิงจากรีโมทนะฮะ ตรงนี้เป็นตัวควบคุมของหน้าจอนาฬิกาไม่เกี่ยวกับตัวกล้องครับ เปิดเข้ามาวิธีการใช้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ อันนี้คือเอาไว้ transfer ข้อมูลผ่านสาย USB กับเป็นที่ชาร์จครับ แต่ตรงนี้คือที่ใส่ micro SD ครับ เรามาเริ่มใช้กันเลยดีกว่า อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือคุณต้องซื้อตัว micro SD เพิ่มมานะฮะ ตัวนี้แบตตัวนี้อยู่ได้นานมาก แนะนำ16กิกก็จะได้ถ่ายได้มัน4ชั่วโมงขึ้นไปแล้วฮะ ใส่เวลาใส่เราหงายทางด้านทองแดงขึ้นนะฮะ เสร็จยัดเข้าไปในรูนี้ เอาเล็บจิกเข้าไปหน่อยนึง มันจะดังกึกฮะ คือเราเข้าไป เสร็จแล้ววิธีการใช้เราเปิดตรงนี้ขึ้นมาเป็น on จะเห็นไฟสีฟ้านี้ไหมครับ จะมีไฟสีฟ้าตรงนี้ขึ้นมาอยู่ ให้เราใช้รีโมท ให้เรากดโหมดวิดีโอ จะมีสี่โหมด โหมดวิดีโอ โหมดจับความเคลื่อนไหว โหมดถ่ายภาพ และโหมดอัดเสียง ให้เราคลิกที่โหมดถ่ายวิดีโอฮะ เวลากดไปแล้วให้เซ็นเซอร์ตรงกับตรงนี้ เมื่อกี้ไฟผมกดติดไปแล้ว ไฟมันจะกระพริบแล้วดับไป นี่คือการอัดวิดีโอแล้วฮะ แล้วก็ตั้งไว้ได้เลย เสร็จ เราจะหยุดอัดวิดีโอเรา เอากล้องหน้ากล้องขึ้นมาอีกทีหนึ่งเสร็จเรากดรีโมท ที่ปุ่มเดิมครับ ไฟจะติดขึ้นมา เป็นสีฟ้า เสร็จแล้วเราก็ปิดเครื่องได้เลย ปึ๊บ เราก็ transfer ไฟล์โดยการเสียบ เอาสาย USB ตรงนี้เสียบเข้าไปที่ รูนี้ฮะ เสร็จแล้วก็ไปต่อกับคอมพิวเตอร์ มันก็จะเห็นขึ้นมาเป็น drive หนึ่งนะฮะ แค่นี้เองครับ เวลาการชาร์จเราก็เสียบเหมือนเดิม เวลาชาร์จควรจะเสียบประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับ แบตก็จะเต็ม เรียบร้อยแล้วครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มได้ตามเว็บบอร์ดนะครับ ขอบคุณมากครับผม